สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้อง มิตรแก้วสหายคำ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะเจ้าเน้อเข้าสู่บ้านป้าแมว Keda คนเมืองในต่างแดน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ วันที่แรกเริ่มของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ autumn เนาะทุกคนเนาะ ที่นี่เรียก autumn นะ เอ่อ เป็นใบไม้ร่วงวันที่หนึ่ง วันแรกพอดีนะคะ คนแก่ก็จะมีงานเลี้ยงค่ะ ไปกินอาหารไทยนะคะ วันนี้ก็เลยมาพักผ่อนทุกคนริมน้ำนะคะ ริมน้ำก็จะมานั่งอย่างเงี้ยค่ะทุกคน รับลมเนาะ ยี่สิบหก องศานะคะ วันนี้ ยี่สิบหก องศา คนแก่ก็ยังไม่เข้าบ้านทุกคน นั่งสบายๆตรงนี้นะคะ เขามีที่ มีที่ให้เรานั่งตลอดทั้งแถวนะคะ เป็นสวนหย่อมค่ะ ต้นไม้ก็ใกล้ที่จะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ บางจุดก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เริ่มร่วงแล้วนะคะ อันนี้มีเชื้อราไม่ค่อยสวยทุกคน ด้วยปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทั้งน้ำทั้งความร้อนแผดเผาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะคะ เอ่อ วันนี้คนแก่จะขอบ่นเนาะทุกคน จะขอบ่นเนาะ มาบ่นตรงริมน้ำนะคะ <laughs> ดูข่าวและสลดหดหู่ค่ะ ข่าวกระทบญาติพี่น้องเราเนาะทุกคนเนาะ เพื่อนร่วมโลกนะคะ ทั้งไทยและก็เทศนะคะ จากพายุฤดูร้อน พายุ depression ไต้ฝุ่นนะคะ หลายจุดหลายที่เลยเนาะ ทั่วทุกมุมเลยกระทบหมดเลยนะคะ แม้แต่ยุโรปกลางก็ได้รับผลกระทบเขื่อนแตกก็มีทุกคน ป้าก็เลยมานั่งนึกถึงนะคะ ใจหายพี่น้องที่ไทยทั้งภาคเหนือก็สิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ บางบ้านพัดมีกิจการเป็นของตัวเองพัดไปหมดเลย บางบ้านก็ค้าขายเก็บของป้าอ่านเนาะ ป้าไปอ่านข่าวไปฟังเนาะ เก็บของไว้นะคะ เก็บของมีค่าไว้ <coughs> น้ำมาทีเดียวไปหมดนะคะ เก็บอะไรไม่ได้รักษาชีวิตแทบจะไม่รอด บาง บางครอบครัวก็กระทบหนักนะคะ สูญเสียบุคคลเป็นที่รักเนาะ ป้าก็เลยมีความรู้สึกอะค่ะ ว่า โอ้ มันสลดหดหู่ รู้สึกเศร้าใจค่ะทุกคน ป้าก็เลยนึกถึงคำที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสมัยป้ายังเด็กๆนะคะ ป้าไปหาผักไปกับ ผู้ใหญ่นะคะพ่อพ่อไม่ปล่อยให้ไปกับเพื่อนนะคะต้องไปอาศัยกับ ผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้หญิงนะเขาก็มีลูกมีหลานเราก็ตามเขาไปเนาะ ไปหาเก็บดอกงิ้วมะกอกผักนะคะผักที่อยู่ในนาทุกคน ผักที่อยู่ในนาก็จะมีพวกผัก ผักดังขม ผักหนอกหรือว่าผัก บัวบกนะคะเอามานึ่งเอามาจิ้มนะคะ ป้าก็จะ ไปเนาะแล้วเขาก็เล่าอะค่ะทุกคน ผู้หญิงสองคนเขาก็เป็นลูกสะใภ้ของอ่า ถ้าเรียกเขาบวชอะค่ะอ่าพ่อพ่อพ่อปู่เขาบวชนะคะบวชบวชเณรนะคะเขาก็เรียกน้อยเนาะ พ่อน้อยเขาก็จะเป็นศิษย์ เป็นศิษย์ที่ติดตามนัก นักบุญหรือว่าเกจิอาจารย์ทางภาคเหนือเนาะท่านก็จะเล่านิมิตให้ฟังค่ะ เล่าให้ลูกศิษย์ท่านฟังพอท่านมา มีครอบครัวมีลูกมีหลาน ท่านก็เล่าเนาะเล่าให้ครอบครัวฟังว่าเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านมีนิมิตมีความฝันว่า อีกหน่อยเนี่ย โลกเราจะมีพระอาทิตย์เจ็ดดวงนะคะ จะมืดเจ็ดวันน้ำก็จะท่วมโลก <laughs> ป้าก็นึกแย้งในใจว่าเออเป็นไปได้ยังไงเพราะตอนนั้นป้าก็เรียนระบบสุริยะจักรวาลแล้วนะคะ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ดวงอาทิตย์ก็หนึ่งดวง นะมีดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ก็รวมกันเนาะรอบๆก็แค่เก้าดวง เอ่อมันมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ พอตอนนี้ ป้าอายุหกสิบกว่าทุกคน ป้าก็เริ่มเห็นนะคะวันที่ป้าไปพักผ่อนที่ภาคเหนือ ช่วงมีนาเมษาพฤษภานะคะที่ป้าอยู่มิถุนาทุกคน มันก็จะได้กระทบหนักเลยคือฝุ่นละอองเกิดจากการเผาเนาะทุกคนเนาะเผา กฎหมายจะคุ้มครองภาคเหนือก็จริงแต่เขาก็มาจากเพื่อนบ้านนะคะลมพัดมาภาคเหนือนี่เต็มเต็มเลยนะคะทุกคน ป้าก็อืมเนาะ กว่าจะได้ไปภาคเหนือก็ อยู่ภาคกลางตั้งเป็นเดือนเนาะและทีนี้พอไปก็ไปเจอทั้งฝุ่นเจอทั้งความร้อนนะคะทุกคนอยู่ตรงไหนก็ร้อนป้าเลยบอกว่า โอ้โห มันต้องอยู่แอร์เท่านั้นต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้ใต้ต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้นะคะป้าก็เลยบอกว่าอืมอย่างนี้ละมั้งที่เขาจะเรียกว่าพระอาทิตย์เจ็ดดวงทุกคน พระอาทิตย์จะเจ็ดดวงอย่างนี้ละมั้ง คือร้อนจริงๆค่ะไม่ไม่เคยเป็นอ่ะเอ่อเทียบกับสมัยก่อนนะคะลมก็จะมีเนาะทุกคนลมก็จะพัดมานะคะ มีลมพัดแล้วก็มีเอ่อ เอ่อ บางทีมันมันร่มรื่นนะคะ มันจะไม่แค่อยู่ใต้ต้นไม้ก็แทบจะหลับแล้วอะสมัยก่อนนะเวลาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ นั่งใต้ต้นไม้นี่ลมมานิดหนึ่งนี่คือทำให้เราง่วงเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ทุกคนนั่งใต้ต้นไม้มันก็ตรงนี้มันเป็นปูนอย่างเงี้ยค่ะที่ภาคที่บ้านเราอะภาคเหนือพัดออกมาแรงกระทบอยู่ไม่ได้นะคะป้าก็เลยโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ และตอนนี้เพื่อนแชร์มาตรงไหนก็มืดครึ้มเนาะ มืดครึ้มแล้วก็มี มีฝนฝนตกติดติดติดกันเลยทุกคนตกเป็นหย่อมๆ ตกเป็นจุดๆตกตรงไหนก็น้ำเยอะตรงนั้นมันไหลมันระบายไม่ทันนะทุกคน เขาก็จะแชร์มา ป้าก็เห็นเนาะป้าก็โอ้เป็นอย่างนี้เองเนาะ น้ำท่วมโลกมันก็ใช่เพราะบอกเขาบอกว่าอยู่มา หกเจ็ดสิบ ปีผู้ใหญ่เขาก็ไม่เคยเจอ เขาก็คงอายุพอกับป้านี่นะคะทุกคน ความฝันน่ะมันเป็นความจริงแล้วนะคะความนิมิตอะค่ะนิมิตนิมิตของท่านที่ท่านน่ะเกจิอาจารย์ทั้งหลายเนาะ ท่านก็คงจะสมาธิทุกคนท่านก็เลยเจอเนาะ ท่านจะบอกนะคะว่ามีดวงอาทิตย์เจ็ดวันเอ้ยเจ็ดดวงแล้วก็มืดเจ็ดวัน น้ำจะท่วมโลกป้าว่าเหมือนเป็นปริศนามันจะ ค่อยๆมานะคะค่อยๆมา ตอนนี้นี่เต็มๆเลยนะคะ เอ่อภาคยุโรปยุโรปกลางก็ ไปแล้วนะคะน้ำ เยอะแยะมากมายเลย ไหลเห็นแล้วโอ้โหทุกคนน่ากลัวค่ะที่ว่าเขื่อนแตกเนาะ มันกระทบค่ะกระทบทั่วล่านะคะ จริงๆค่ะไม่ใช่แค่ตัดต้นไม้อย่างเดียวเนาะขุดเจาะน้ำมันนะคะเจาะเสาเข็ม ก่อสร้างตึกเนี่ยเจาะเสาเข็มนะคะ ก็ไปแล้วทุกคน ใจกลางของโลกเราก็ไปแล้วขุดเจาะน้ำมันเจาะบาดาล ทุกอย่างค่ะเนี่ยตึกสูงๆเนี่ยยิ่งยิ่งใช้เนาะทุกคนเนาะมัน กระทบหมดค่ะไม่ใช่แต่ตัดตัดต้นไม้อย่างเดียวตอนนี้ถึงจะรณรงค์ ปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะป้าก็มีส่วนหนึ่งนะคะทุกคนป้าก็ปวดปลูกสวนยางเหมือนกันนะคะมียางเกือบพันต้นเหมือนกันนะ มีส่วนช่วยอยู่นะคะแต่มันก็ ไม่ได้ทดแทนนะคะป้าว่าไม่ได้ทดแทนนะคะ ดูแล้วมันเศร้าอ่ะทุกคนดูแล้วมันเศร้าๆยังไงเนาะ ป้าก็ไม่คิดว่าป้าจะเจอนะคะว่าเห็นเห็นน้ำที่ภาคเหนือทุกคน เศร้าอ่ะ เราก็อยู่มาจนป่านนี้แล้วเนาะทุกคนไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็น ไม่เคยคิดนะคะว่าเออมันจะเจออะไรอย่างนี้ เนาะ แผ่นดินนี่จากภูเขาอ่ะทุกคนสไลด์ลงมานะคะ สไลด์ลงมาอ่านข่าวฟังข่าวเนาะ ผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านก็น่าจะเป็นชนเผ่าเนาะอยู่ทางภาคภาคเหนือ ช่วยลูกบ้านน่ะผลักลูกบ้านตัวเองต้องเสียหลักลงไปแผ่นดินกลบเลยนะคะฝังเลยอะ ดูแล้วมันสลดใจทุกคน เนาะ โลกเราเปลี่ยนจริงๆค่ะ แล้วเวลาร้อนเนี่ยป้าสังเกตดูเหมือนกับที่ว่าเลยค่ะ อัน ได้ฟังมาเขาบอกว่าใบไม้ไม่ไหวติงนะคะ ไม่มีลมไม่มีลมเลยจริงๆ แล้วร้อนร้อนทุกคน ร้อนเหงื่อนี่โอ้โหไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนักหนา ป้าอยู่ที่นี่ป้าไม่มีเหงื่อนะคะ พอไปไทยเหงื่อเต็มๆทุกคน นี่แหละค่ะวันเนี้ย ป้า ไม่รู้จะทำคลิปอะไรป้าเลย เล่าความในใจนะคะ ที่ป้าได้ยินมานาน แล้วไม่คิดว่าป้าจะเจอนะคะ เจอแล้วนะคะคำว่ามืดเจ็ดวันคำว่าดวงอาทิตย์เจ็ด เจ็ดดวงทุกคน ความร้อนก็มานะคะ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแอร์ เนาะ เอ่อเราเห็นเพื่อนเราเขาก็จะบอกว่าร้อนจริงๆร้อนจริงๆนะคะร้อนจริงๆนี่แหละค่ะขอบคุณนะคะที่มาฟังป้าขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายเลยฝากกดไลค์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ป้าแมวด้วย ขอบคุณค่ะป้าตัดแต่งไม่เป็นอย่างที่บอกนะคะทุกคนตัดแต่งไม่เป็นป้าพูดผิดพูดอะไรไปในนี้ป้าขออภัยนะคะ ขออภัยค่ะขออภัยเลยแค่นั้นนะคะ เพราะว่าป้าตัดออกไม่เป็นขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ